สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะร้าน Lion Bike นะคะ จะพามาดูรถที่ร้านนะคะ จะเป็นรุ่น จี ที นะคะ เข้าใหม่นะคะ รุ่น จี ที นะคะ รุ่นนี้มอเตอร์ หกร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้ใช้แบต สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะจำนวน สี่ ลูกนะคะ สายชาร์จจะใช้ตัว สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะ ทางร้านจำหน่ายอยู่ที่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ สีที่มีนะคะจะมีแดงนะคะ แดง มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเงิน อีกสีหนึ่งจะเป็นสีบอลนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ เราประกอบคันใหม่ให้ได้นะคะ รุ่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจรบกวนรีบมัดจำเข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ของทางร้านนะคะ หน้าตาจะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะคะ ออกแบบมาได้สวยนะคะ จะเป็นสามล้อที่นั่งเดียวนะคะ ไม่สามารถสไลด์เบาะได้ แต่ว่าสามารถปรับที่พิงหลังนะคะ เลื่อนหน้าและถอยหลังได้นะคะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายนะคะ ด้วยการบิดกุญแจนะคะหนึ่งทีแบบนี้นะคะ จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะมีแสดงผลของแบตเตอรี่และไมล์การวิ่งของรถนะคะ รุ่นนี้บิดกุญแจแล้วสามารถบิดคันเร่งออกได้เลยนะคะ เรามาดูปุ่มต่างๆของตัวรถกันนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็วนะคะหนึ่งนี่คือช้าสุดสองปานกลางนะคะ แล้วก็เบอร์สามนี่คือเร็วสุดเลยนะคะ จะมีปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ตัว D คือปุ่มเดินหน้านะคะ ตัว R กดปุ๊บจะมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ คือปุ่มถอยหลัง แล้วจะมีการแจ้งที่หน้าจอรถแบบนี้นะคะ เป็นตัว R ขึ้นไฟสีแดงแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นไฟสูงไฟต่ำหน้ารถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมมีเสียงแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แสดงผลที่หน้าจอแบบนี้ค่ะ มีแตรนะคะ เสียงดังมากนะคะ แบบนี้ค่ะ ปิดการใช้งานรถนะคะ ลูกค้าบิดกุญแจปิดนะคะหนึ่งทีแบบนี้นะคะ รถก็จะปิดการใช้งานนะคะ พร้อมกับหน้าจอดับแบบนี้เลยนะคะ มีช่องเก็บของนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ เก็บขวดน้ำได้นะคะ แก้วน้ำได้นะคะ ช่องวางเท้านะคะ กว้างนะคะ นั่งสบายนะคะ แบบนี้เลย สามารถเปิดเก็บสัมภาระใต้เบาะได้นะคะ ด้วยการไขกุญแจนะคะหนึ่งทีแบบนี้นะคะ และบิดหนึ่งทีนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ รุ่นนี้ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ปิดลงไปจะเป็นที่นั่งเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมได้นะคะ เรามีแบตลิเธียมนะคะจำหน่ายนะคะ ตามจำนวนโวลต์และวัตต์ของรถคุณลูกค้านะคะ รุ่น จี ที นะคะ จะใช้เป็นแบตนะคะ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ เป็นก้อนสีส้มนี้นะคะ ลูกค้านะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ร้าน Lion Bike นะคะ ขอบคุณค่ะ